ครับอีกด้านหนึ่งเราจะลงบันได ตลาดข้างล่าง อากาศดีวันนี้อากาศ นี้เราก็จะไปสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ เริ่มจากที่ หมอชิด เราจะต้องขึ้น MRT สถานีสวนจตุจักรไปลงที่สถานีบางซื่อ ก็จะเห็นนักท่องเที่ยว ค่อนข้าง หนาตาเลย เราก็มาผ่าน security นะครับ นี่คือ นี้เราก็กำลังลงมาจะไปซื้อตั๋วนะครับ หนึ่งสถานีจากนี้ นี่คือบรรยากาศที่สถานีสวนจตุจักร เราน่าจะต้องไปทางด้านขวามือ นี้นะครับอัตราค่าโดยสาร เดี๋ยวเราจะไปที่บางซื่อนะ เราซื้อตั๋วกับ เจ้าหน้าที่ จุด เจ้าหน้าที่ขายมีอยู่3ช่องนะครับ มี3ช่อง ใกล้แล้วครับใกล้ถึงคิวแล้ว สถานีบางซื่อ2ใบครับ
ไปค่ะในวัดมังกรค่ะ6 คนค่ะ
เราได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ต้องเข้าทางนี้นะ แล้วก็ลง ทางลงไปที่จะขึ้นรถไฟนะครับลงไปชานชาลา นี่มองลงด้านล่างชานชาลานะครับ ก็จะมาดูว่าอีก2สถานีจากจุดนี้ไป ไม่ใช่ฝั่งนี้แน่ครับต้องไปอีกฝั่งหนึ่ง ครับเมื่อลงมาก็ จะไปบางซื่อก็ต้องไปชานชาลาที่2
และติดต่อพนักงานที่
ชานชาลานี้นะครับที่มายืนต่อแถวรอกันอยู่
Attention please, attention please. Please stand behind the yellow line before showing token or smart card and carry your children while using at the automatic gate. For pregnant passenger, please showing token or smart card at the automatic gate. Please contact the station staff at ticket office for your ticket behind.
รถไฟครับ ไปด้วยกันนะครับสถานีบางซื่อ นี่เป็นบรรยากาศบน
Please mind the gap between train and platform. สถานีต่อไป สถานีบางซื่อ ประตูรถจะเปิดทางด้านซ้าย ท่านสามารถเปลี่ยนเส้นทางไป สายสีแดง แดงอ่อน และรถ สถานีบางซื่อ บางซื่อ โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ บางซื่อ Station. Please mind the gap between train and platform.
นี่ครับสถานีบางซื่อ
และประตูรถการนั่ง หรือ ขอบคุณค่ะ Attention please, attention please. For usage of ค่าโดยสารเหนือประตูอัตโนมัติในขณะเดินทาง หากท่านไม่สามารถเข้าหรือออกจากระบบได้
นี่จุดที่บอกสถานีนะครับอันนี้
กรุณาติดต่อพนักงานที่ห้องออกบัตรโดยสาร
สถานีบางซื่อ
สำหรับผู้โดยสารที่ตั้งครรภ์ Please contact the station staff at
นี่เรากำลังเดินหาบันไดเลื่อนนะครับก็คืออยู่ในด้านนู้น
Go through the green gate design. Thank you.
เรามุ่งหน้าจะไปทางออก ที่3นะครับ ตอนนี้นี่นะครับมาดูป้ายสีแดง จะเห็นว่าสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ 3A ครับ 3A มีป้ายบอกชัดเจนครับกรุงเทพ รถไฟทางไกลสายเหนือสายอีสานสายใต้นะครับแล้วก็รถไฟชานเมืองสายสีแดง ก็ออกไปทางนี้นะครับประตูนี้
เดินหรือวิ่งในขณะอยู่บนบันไดเลื่อนขอบคุณค่ะ Attention please, attention please. ที่ได้รับการยกเว้นค่าโดยสารเหนือประตูอัตโนมัติในขณะเดินทาง หากท่านไม่สามารถเข้าหรือออกจากรถได้ กรุณาติดต่อพนักงานที่ห้องบัตรโดยสาร สำหรับผู้โดยสารที่ตั้งครรภ์ กรุณาแสดงหมายบัตรโดยสารที่ประตูอัตโนมัติและติดต่อพนักงานใน ticket.
นี่ครับเขามีป้ายบอกไว้ชัดเจนนะครับ
Show your token or a smart card at the automatic gate.
ก็เดินตรงออกไปเลย จากที่เดินตรงนั้นมาแล้วก็จะมาเจอป้ายตรงนี้นะครับแล้วก็เดินต่อ ก็จะมีป้าย มองเห็นชัดเจนครับตลอดเลยยาวไปนู่นเลย ที่พื้นนะครับเขาก็จะบอก สายสีแดงไว้นะครับที่พื้น คือที่เขามีอย่างนี้ก็คือว่าสามารถขึ้นลิฟต์ได้นะครับ ไปขึ้นลิฟต์ทางนู้น ไปได้นะครับแล้วก็ เดินตรงต่อไปได้ เราจะงงๆใช่ไหมเพราะว่าไม่เห็นป้ายตรงนั้น แต่ให้เราเข้า ทางนี้นะ เดินขึ้นมานะครับก็มีบันไดเลื่อนขึ้นตลอด นี่ครับขึ้นมาเราก็จะนี่คือบรรยากาศ นี่ครับสถานีกลาง อันนี้จะเห็นเลยครับว่ารถไฟทางไกลมี บอกไว้นะครับ ไปไหนมั่งเชียงใหม่นครศรีธรรมราชหนองคายเด่นชัยอุบลราชธานีหนองคาย แล้วรถไฟที่มาถึงแล้ว เชียงใหม่เชียงใหม่สุราษฎร์ธานีอุบลราชธานีเด่นชัยอุบลราชธานีเชียงใหม่ ก็จะมีป้ายบอกไว้นะครับ อย่างรายละเอียดว่า อะไรบ้างนะ แล้วก็มี คนให้สอบถามโต๊ะอยู่ตรงนี้ โอเคถ้าจะเป็น เดินทางไกลอันนี้นะครับถ้าเป็นเหนืออีสานใต้นะครับ จุดที่จะซื้อตั๋วได้คือตรงนี้นะครับ ที่เห็นชาวต่างชาติเดินมา ส่วนตรงนี้นะครับจะเป็น สายสีแดง ชานเมืองเป็นรถไฟฟ้า
โปรดทราบผู้โดยสารท่านใด
ก็คือบางซื่อรังสิต
ลืมกระเป๋าและโทรศัพท์
ตรงนี้เป็นเครื่องจำหน่ายตั๋วนะครับที่เราสามารถซื้อได้ ด้วยตัวเองนะครับเป็นสีแดง ลักษณะก็เหมือนกันนะครับทั่วๆไปก็คือเลือกสถานีปลายทาง จ่ายเงินก่อน ครับแล้วก็ รับตั๋วรับเงินทอน
พร้อมให้บริการแล้วที่ชานชาลาหมายเลข 8 ผู้โดยสารสามารถขึ้นขบวนรถได้ที่ประตูขาออก
วันนี้ก็เป็นภาพรวมๆนะครับจุด ซื้อตั๋วด้วยตัวเองด้านซ้ายมือสุดเป็นตู้แดงๆนะครับสำหรับรถไฟฟ้า
E
ถัดมาก็เป็นซื้อตั๋ว
ชานชาลาหมายเลข 8โปรดแสดงตั๋วโดยสารก่อนผ่านประตู
เหนืออีสานใต้นะครับ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ทางนี้ก็เป็นสีแดง
Attention please. The express train number 85 to นครศรีธรรมราช
ที่จะวิ่ง บางซื่อรังสิต ส่วนสายตะวันออก ไปหัวลำโพงครับ
is ready for boarding.
ตรงนี้มีอย่างอื่นมีอะไรก็มีตู้ขายของ น้ำเครื่องดื่มนะครับอาหารก็มีลูกชิ้นมีซาลาเปา
โปรดทราบขณะนี้ขบวนรถด่วนพิเศษเลขที่
นะครับ
13 ปลายทางเชียงใหม่
ใช่แล้วทางนี้ก็จะเป็นทางที่
พร้อมให้บริการแล้วที่ชานชาลาหมายเลข
จะกลับไปสีน้ำเงินนะครับแต่ต้องลงบันไดธรรมดาตอนนี้
1 ผู้โดยสารสามารถขึ้นขบวนรถได้
ทางลง